ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ KrU SoR Channel นะครับวันนี้จะพามาดูที่ ฝรั่งที่ผมตอนเอาไว้นะครับ มาดูครับมาดูกันครับ ครับผม ผมจะ อบฟอยล์ไว้นะครับ จะห่อฟอยล์ไว้นะครับเพื่อจะให้รากเขาออกดีนะครับดูนะฮะ นะฮะรากเขา นะครับ ฮะสังเกตดูนะครับรากฝอยเขาจะออกแล้วนะครับเนี่ยพอรากฝอยออกเนี่ยครับเราก็สามารถตัดเอาไปชำได้นะครับ นะครับคือฝรั่งมันจะออกแบบสองรากแบบ นะครับถ้ารากเขายัง เป็นอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยพอเราเห็นว่าเป็นรากใหญ่ๆเนี่ย ครับผม ดูนะครับ ดูนะครับถ้าเป็นรากใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะ ยังไม่มีรากฝอยเลยนะครับตัดไม่ได้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมยังไม่ออกรากฝอยเลย ห้ามตัดก่อนนะครับ เพราะว่าพอเราเอาไปชำก็ตายทันที นะครับ นะครับดูกิ่งนี้บ้างครับเดี๋ยว ครับ กิ่งนี้เห็นไหม ถ้ารากฝอยออกแล้วนะครับนี่นะครับถ้ารากฝอยเขาเดิน อย่างเงี้ยนี่ก็คือตัดได้นะครับ เพราะข้างในเขาจะมีรากนะครับเต็มเลยเนี่ยเราสังเกตได้เลยนะฮะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยตัดเอาไปชำได้เลย นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องรอให้รากเต็มก่อนหรือยังไงนะฮะเนี่ยคือรากฝอยเขาออกมาแล้วนะครับก็ต่อไปก็เดี๋ยวก็จะตัดนะครับตัดแล้วเราไปชำ โอเคครับนะครับพอเราตัดมาได้แล้วนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ ตอนไว้หลายกิ่งเหมือนกัน นะครับของผมจะตอน ตุ้มตอนผมจะใหญ่นะครับเนี่ยนะครับนะฮะ นะครับ รับรองเลยครับรากนะฮะแน่นๆ นะครับ มีรากฝอย นะครับต้องมีรากฝอยแบบนี้นะฮะถึงจะตัดได้ นะครับ เนี่ยโอเคนะครับ ต่อไปเสร็จปุ๊บนะครับ ต่อไปพอเราได้กิ่งมาแล้วนะครับอย่าไปเสียดายนะครับอย่าไปเสียดายนะครับลิดใบเลยครับ นะครับลิดใบนะครับ นะครับ ครับลิดใบออก ครับ ลิดใบออก ครับแล้วก็ยอดเขาเนี่ยฮะ เราตัดไว้ก่อนนะ เนี่ยตัดเลยนะฮะ ตัดเลยอย่าไปเสียดายเดี๋ยวเขาจะแทงยอดอ่อนมาตรงเนี้ย นะครับเพราะว่าเดี๋ยวรากเขาเนี่ยจะเลี้ยงไม่ไหวนะครับอย่างเงี้ยให้เหลือสัก1 2 3 4 5คู่ใบนะครับประมาณเนี้ย5หรือ6คู่ใบนะฮะริบใบข้างใต้ออกก่อน นะครับปั๊บแล้วก็ตัดเลยนะครับยอดไม่ต้องเสียดายปั๊บเนี่ยไว้แค่นี้พอ นะครับเนี่ย นะครับแต่งกิ่งให้เสร็จนะครับ เนี่ยดูไม้ตรงนี้ไม้นี่ผมกันเขาหักนะครับแต่เวลาเราตัดเราต้องตัดเผื่อไว้เดี๋ยวเผื่อไว้ทำไมเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะฮะพอหลังจากนี้เสร็จนะครับ เรากรีด นะครับนะครับ พอหลังจากนี้เสร็จนะครับเรากรีดข้างบนนี้ก่อน ครับกรีดก่อน นะครับกรีดข้างบนนี้ก่อน นะครับกรีดเพื่ออะไรครับ กรีดเพื่ออะไรดูนะครับกรีดก่อน นะครับกรีดข้างบนนี้ นะครับกรีดออกมานะครับ กรีดก่อน นะครับ กรีดนะครับแล้วหยิบออกมานะครับ แล้วหยิบออกมานะครับอย่าเพิ่งแกะตุ่มก่อนนะครับอย่าเพิ่งแกะตุ่มตอนก่อน นะครับพอเรากรีดอย่างเงี้ยนะเนี่ยกรีดอย่างเงี้ยแช่น้ำก่อนเนี่ย นะครับแช่น้ำไว้ นะครับแช่ไว้สักประมาณนะครับเนี่ยแช่ไว้ก่อน ครับแช่ไว้สักประมาณ2 ชั่วโมง นะครับนะครับหรือแล้วก็เติมอันนี้ไปสักนิดนึงนะครับ น้ำยาเร่งรากทำเองนะครับมีM100นะครับกะปิและก็ผงชูรสนะครับผสมอย่างละ1ช้อน นะครับอย่างละ1ช้อนโต๊ะนะฮะแล้วก็ใส่ไปพอประมาณครับผม นะครับ คนไป นะครับใส่ไปนะครับ ครับดูอย่างกิ่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ว่าลูกเขา เห็นไหมครับตอนนั้นที่ ตอนเขายังเป็นลูกเล็กๆอยู่เลยนะครับเห็นไหมฮะ ไม่ต้องถามว่าเห็นไหมครับว่าดกไม่ดกนะครับดกแน่นอนนะครับและลูกผมเนี่ยฮะเนี่ยดูนะครับ ลูกฝรั่งผมเนี่ยก็จะสวย นะครับ ครับนี่ กิมจูนะครับ นะครับแต่ พอเป็นลักษณะอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียดายครับผมตัดเลยครับผม ตัดทิ้งนะครับ นะฮะ ตัดทิ้งไปเลย นะครับตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายครับ นะครับนี่เราให้เหลือกิ่งนี้ไว้แล้วก็ยอดนะครับเราก็ตัดไว้ตัด นะครับตัดไป นะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับเดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่แล้วแตกมาใหม่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วแตกมาใหม่ก็จะเป็นยอดอ่อนอย่างเงี้ยฮะนะครับรากก็จะส่งไปเลี้ยงได้ นะครับ นะครับดูกิ่งนี้นะฮะเห็นไหมฮะ <laughs> ดูลูกเขา นะเป็นดอกนะครับนี่ ก็อย่าเสียดายนะครับตัดเหมือนกัน นะครับ แต่อันนี้บังเอิญว่าเขาได้เลี้ยงมาจากไอ้กิ่งต้นเขาเนี่ยสังเกตดูนะฮะเนี่ยคือกิ่งที่เราตัดมาตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับเพราะว่า มันจะไม่มีการส่งอาหารเข้าไปเลี้ยงแล้วนะครับก็คือจะต้องตัด นะครับ ตรงเนี้ย นะครับตรงนี้ก็ต้องตัดด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า เขาอยู่ล่างจากที่เราคว้านตอนนะครับ ไอจากข้างบนไปแล้วเนี่ยถึงเขาจะเลี้ยงได้นะครับ โอเคนะครับ ครับเพราะเราเอาตุ้มตอนไปแช่น้ำเสร็จนะฮะวิธีการเตรียมจะชำนะครับก็นะครับ ก็กระถางผมใช้กระถาง8นิ้วนะครับ กระถาง8นิ้วนะครับก็ เอาใส่กันสะบัด นะครับ เนี่ยใส่กันสะบัดนะครับผมใช้ cable tie นะครับ ใส่เค นะครับ ง่ายๆนะครับ cable tie ปึ๊บ ครับจัด ครับแล้วก็ล็อก ครับ ทำเสร็จก็เฉือนนะ ตัดออก นะครับใส่กันสะบัด นะครับนี่ผมก็ทำเตรียมไว้แล้วนะครับโอเคแค่นี้ หยิบตุ้มตอนมานะครับ นะครับ ตุ้มตอนมาเดี๋ยวผมให้ดูสัก2ลักษณะโอเคนะครับ นะครับ พอตุ้มตอนเราแช่น้ำจนชุ่มนะครับดูนะฮะ ผมแช่น้ำจนชุ่มแล้ว นะครับ ปุ๊บนะครับ นะครับตอนที่ผมมัดผมก็จะมัดเงื่อนกระตุกนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะแกะง่าย ครับ เนี่ย นะครับ แกะปึ๊บนะครับเสร็จปุ๊บนะครับ ไม้เนี่ยครับ ไม้ดามนะครับ นะผมไม้ดามออก นะครับไม้ดามผมเอาออกนะครับตอนที่ผมตอนผมจะใส่ไม้ดามนะครับเดี๋ยว ค่อยคลิปต่อไปนะครับก็ สอนวิธีการตอนนะครับใส่ไม้ ดามไว้ดามอะไรครับดามกันเวลาลมพัดนะครับ กัน ที่เราควั่นไว้กันกิ่งหักนะครับเนี่ย แล้วก็ไม้ดามออกนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ แกะพลาสติกออก นะครับถุงพลาสติก นะครับแกะต้องระวังนะครับอย่าให้รากขาดนะครับ ที่เราเฉือนไว้ตรงข้างบนเห็นไหมฮะ เราเฉือนไว้นะมันก็จะแกะง่าย นะ จะแกะง่ายเลยนะครับพอเราเฉือนข้างบนเสร็จแกะง่าย นะครับ แกะออกเลย นะครับ นะครับ ก็เฉือนจุกนะครับ เฉือนตรงจุกมัน นะครับ เฉือน ปั๊บ นะครับ ตรงนี้ต้อง ปานีตหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับว่าสาเหตุทำไมถึงผมเฉือนก่อนแล้วก็แช่น้ำก่อน ก็ตุ่มมันจะ เห็นไหมครับมันจะอยู่ตัว นี่ เห็นไหมฮะ มันจะไม่หลุด นะครับเพื่อที่เห็นไหมฮะเวลาผมตัดกิ่งตอนนะครับผมก็จะเหลือเอาไว้ เหลือไว้ทำไมครับ เหลือเอาไว้ดามไม้ยาวต่อนะครับดามไม้ยาวต่อนี่ไง นี่ไงนะครับ อันนี้สั้นไป นะครับ นี่ นะครับ นี่เลย เห็นไหมฮะ ผมก็จะดามไว้ต่อนะครับดามวิธีการดามทำไงตั้งนะครับตั้งไม่ต้องกลัวว่าจะ นั้นนะครับตั้งไว้เสร็จปุ๊บนะครับเชือกที่เตรียมไว้ นะครับเชือกที่เตรียมไว้ นะครับ นะครับ ผมก็จะดามไว้ต่อผมก็จะผูกไว้นะครับ ผูกเลยนะครับ ผูกข้างล่างให้แน่น นะครับผูกเลย ครับผูกให้แน่นเลยครับ นะครับให้เสมอนะครับ ผูกให้แน่น นะครับอีกทบหนึ่ง ครับ ผูกไปเลยนะครับ ผูกเงื่อนตายไปเลย นะครับ พอตรงนี้เราไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเขาจะย่อยสลายไปเองครับ ตัดออก นะครับ แล้วนะครับทาบไว้ นะครับ เห็นไหมครับ ทาบกับกิ่งไว้นะครับ ทาบกับกิ่งไว้หลังใบเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมฮะ ทาบไว้ นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ผูกชั้นหนึ่ง นะครับ ผูกนะครับ ผูกเลย นะไม่ต้องกลัวนะครับผูกไว้ นะครับแล้วให้ผูกเป็นเงื่อนกระตุก นะครับผูกเป็นเงื่อนกระตุก ไว้ ครับ นะครับเพื่อเวลาเราเปลี่ยนไม้เวลาลำต้นเขาโตนะครับแต่กว่าจะโตนู่นนะฮะ3 เดือนประมาณนั้น นะครับ ไม้เนี่ยจะดามไปถึง3 เดือนเลยแหละครับ นะครับ ครับอีกตำแหน่งหนึ่งครับผมตรงยอด นะครับ ครับตำแหน่งหนึ่งตรงยอด ปั๊บ ผูกเป็นเงื่อนกระตุกนะครับ ครับเศษเชือกฟางผมจะไม่ทิ้งนะผมจะเก็บไว้เนี่ยเก็บไว้ทำพวกนี้ฮะ ครับ เศษเชือกฟางนะมีประโยชน์ นะครับเนี่ย นะครับเป็นอันว่าเห็นไหมครับ เสร็จปุ๊บนะครับทำไมถึงผมใช้กระถางแปด เห็นไหมครับจะพอดีเลย เห็นไหมฮะ จะพอดีเลย นะครับเนี่ย จะพอดีเลยแล้วก็ เนี่ย ตั้งเอาไว้เห็นไหมครับจะพอดีกระถางเลย หลังจากนั้นนะครับนะครับหลังจากนั้นผมก็เอา ไม้ดามตัวเนี้ยนะครับกับกันสะบัดเนี่ย นะครับก็ใช้ผมใช้ cable tie เลยนะผมจะไม่ใช้เชือกผูกนะครับใช้ cable tie ตัวเบอร์เล็กเบอร์ขนาดกลางนะครับไอตัวที่ผม ทำกันสะบัดเนี่ยจะใช้ตัวเล็กนะครับ นะครับก็ เนี่ยสอดเข้าไป นะครับ นะครับแต่ก่อนที่เราจะใส่เนี่ยนี่ เคล็ดลับนะครับวางพักไว้ก่อน นะครับ ครับวางพักไว้ก่อน ผมก็จะใส่นะครับ มะพร้าวสับเนี่ยใส่ลงไปก่อน ใส่เพื่ออะไรครับมะพร้าวสับคือเพื่อให้ได้ความชุ่มชื้นนะรองก้นไว้แล้วเวลาตอนที่เราชำพอรากเขาเริ่มเดินยอดเขาเริ่มแตกเราจะเปลี่ยน จากกระถางเนี่ยไปลงปลูกที่ดิน หรือจะไปปลูกกระถางขนาดใหญ่ขึ้น ก็จะแกะง่ายก็คือตัดตรงนี้นะ ตัดตรงที่เราดามไว้เนี่ยตัดไว้แล้วก็ตัดที่เราจะดามต้นเนี่ย นะครับ ตัดนะครับแล้วก็เราก็แกะจากก้นกระถาง ก็ มันก็จะเป็นทรงของมันขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็เสียบลงไปนะครับเนี่ยเสียบลงไปไม่ต้องกลัวครับเสียบลงไปนะครับเอาด้านที่เป็นไม้นะ ฮะ เข้าไปอย่างนี้ นะครับ นะครับเอาด้านที่เป็นไม้นะฮะเข้าไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เคเบิลไท นะครับ สอดเข้าไป นะครับ สอดเข้าไป นะครับ สอดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ สอดเข้าไปจัดให้อยู่ตรงกลางนะครับจัดให้ดูอยู่ตรงกลางไว้ พออยู่ตรงกลางนะ ล็อก นะครับล็อก ทีนี้เราไม่ต้องกลัวเลย ครับผมก็ล็อกไว้ นะครับจะได้อยู่ตรงกลางแล้วก็ล็อกไว้ เห็นนะ นะ นี่ เห็นไหมครับ ลมจะพัดอะไรก็จะไม่เป็นไรเห็นไหมครับ นี่ผมยังไม่ได้ใส่ วัสดุปลูกทีคราวนี้มาดูวัสดุปลูกผมนะครับ ดูนะครับ ตากล้องขยับมานิดครับ นะครับ นะครับก็คืออันนี้ดินที่ผมหมักเองนะครับ ดินผมหมักเองนะครับก็จะมีแกบ นะครับมีมูลสัตว์นะครับ เนี่ยมูลสัตว์เนี่ยผมจะใช้ ขี้วัวกับขี้ไก่ นะครับอย่างละครึ่งส่วนก็จะได้เป็นส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็ดินปลูก นะครับ1ส่วนแล้วก็แกบ2ส่วน นะครับแล้วก็หมักด้วยน้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับกับ EM ผสมกัน แล้วก็หมักไว้เดือนหนึ่งนะครับก็จะได้เป็นเห็นไหมแกบก็จะเก่า เสร็จปุ๊บจะทำยังไงนะเนี่ยพอนี้ผมก็จะเอาเนี่ยมะพร้าวสับเนี่ยผสมลงไปด้วย นะครับผสมลงไปแล้วคลุกเคล้าอย่างเงี้ย นะฮะคลุกเคล้าอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับเห็นไหม ปลูกง่ายๆนี่ของผมเห็นไหม ใส่ลงไปเลยใส่ข้างๆนะครับ ผสมลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้มีความชุ่มชื้น ต้องใส่ไปง่ายๆครับผมเสร็จปุ๊บนะครับนะครับ ใช้นิ้วนะฮะ อัดข้างๆเห็นไหมฮะเราจะไม่โดนตุ้มตอนเลยนะอย่าอัดตรงกลางนะครับเด็ดขาดเพราะมันมี ตุ้มตอนอยู่รากเขาเกาะกับตุ้มตอนอยู่นะครับ ห้ามเสียบไปตรงกลางนะข้างๆเท่านั้นนะครับอัดไปข้างๆเนี่ยอัดไป นะครับ นะครับ อัดไปเลย ครับอัดไป นะครับเสร็จปุ๊บใส่ไปอีก นะครับ นะครับที่เราผสมไว้นะครับ ผสมกับมะพร้าวสับนะครับ นะครับ ไม่ต้องไปอัดตรงกลางนะครับตรงกลางเพราะเรามีวัดมีตุ้มตอนอยู่ ครับ เสร็จปุ๊บเราก็โรยข้างบนนะครับ โรยข้างบนเดี๋ยวพอเราลดน้ำนะครับเดี๋ยวพวกวัสดุปลูกเนี่ยก็จะยวบลงไปเองนะครับ นะครับ นะครับ เป็นนั้นว่านะครับเสร็จ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ รดน้ำให้ชุ่ม ทำให้ดูกระถางนึงก่อน นะครับ ลดไปเลย ครับ ทำให้ชุ่ม เห็นไหมน้ำจะซึมเร็วมากสังเกตดูเห็นไหม น้ำจะซึมเร็วมากเพราะวัสดุเราจะโปร่ง ดูนะครับ พอเทน้ำไปปุ๊บ เห็นไหมครับน้ำจะซึมเร็ว นะครับแล้วก็ไอ้มะพร้าวสับนะครับ ก็จะ ปิดครับ นะข้อดีของการดามไม้นะครับเรา ไม่ต้องจับกระถางเลย นะครับผมยกเลย เห็นไหมฮะ ยกจะพาไปไหนก็ได้ นะง่ายในการขนย้าย นะครับแล้วสมมุติว่าท่านใดสนใจนะครับสนใจแล้วก็คือจะส่งพัสดุก็ส่งง่ายนะครับส่งง่ายมากเห็นไหม จะส่งง่ายแล้วก็ดามมาไว้ เนี่ยไม่มีการหลุดไม่มีการโยกด้วยแล้วรากเนี่ยฮะ เขาจะเดินได้ดีรากไม่มีการโยก นะครับ พอทำอย่างนี้เสร็จแล้วยังไงต่อนะครับผมจะรอให้เขาสะเด็ดน้ำนิดนึง นะครับรอให้เขาสะเด็ดน้ำนิดนึงเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างดีกว่า กว่าจะรอให้สะเด็ดน้ำก็วิดีโอไปไกลแล้ว นะครับดูอันนี้ แล้วผมก็จะเอาถุงนะครับ ครอบไว้ เนี่ยฮะมัดไว้อย่างนี้เลยฮะอบราก เนี่ยเหมือนอย่างเนี้ยไออันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งนะครับเนี่ยที่เป็นไอตุ้มตอนนะฮะเนี่ย ผมก็อบรากเห็นไหมครับ เราจะรู้เลยรากเดินไม่เดินรากเดินปุ๊บเนี่ยยอดเขาจะออกมาเองเลย นี่ครับตัวอย่างนะครับนี่ตัวอย่างจากมะเดื่อฝรั่งนะครับอบรากอย่างนี้ก่อน ประมาณ 7-14 วันไม่ต้องรดน้ำเลยครับอบไว้เลยเขาจะมีไอน้ำของเขาเองเนี่ย ความชื้นเขาก็อบรากเพราะว่าการอบรากเนี่ยต้องใช้ อุณหภูมิ ของวัสดุปลูก นะครับเพื่อจะเร่งให้รากต้องให้มีความร้อนนิดนึง นะครับเขาจะมีความร้อนนิดนึงของเขาอยู่แล้วและทำให้รากเขาเดินได้ นะครับเดี๋ยวพออันเนี้ย สะเด็ดน้ำดีนะครับทิ้งเอาไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำดีก่อน นะครับนี่เห็นไหมน้ำเขายังไหลอยู่เลย เนี่ยน้ำไอเนี้ยยังอบไม่ได้นะฮะให้น้ำเขาสะเด็ด สักนิดนึงก่อนนะครับประมาณสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยตั้งทิ้งไว้ก่อน แล้วเสร็จก็เอาถุงนะครับมาปิดไว้ตรงนี้ ปิดไว้เลยนะปิดที่วัสดุปลูกเนี่ยปิดเอาไว้ นะครับก็เป็นวิธีการอบรากนะครับแต่บางคนนะครับเขาเอาถุงใบใหญ่เลยนะอบทั้งใบด้วยเพื่อการคายน้ำแต่นี้เราไม่ต้องนะครับเราอบแค่นี้พอ เพราะว่าผมตัดแต่ง หมดแล้วนะครับรากเขาก็ตุ้มตอนของผมที่ผมทำใหญ่ก็เพราะสาเหตุนี้แหละฮะ เพื่อที่เขาจะได้เลี้ยงไว้ตรงนี้บ้างแล้วเราก็จะมาสังเกตใบนะครับเดี๋ยวก็ จะให้ติดตามต่อนะครับนะครับหลังจากอันนี้ ครับหลังชำไว้14 วันนะครับแต่อันนี้มันประมาณ16 วันแล้วครับพอดีไม่มีเวลาจะลงนะครับก็เนี่ยครับ ดูได้นะครับ ชำและอบรากไว้ นะครับ ก็ เห็นได้นะครับก็คือนะฮะ เห็นไหมครับ นะครับแทงยอดอ่อนมานะครับเกือบทุกต้นเลยนะฮะ นี่นะครับ แทงยอดอ่อนมานะครับ นี่ นะครับ นะครับ ทุกต้นเลยนะฮะนะครับ ต้นนี้ นะครับเนี่ยเริ่มแทงยอดอ่อนมานะครับเนี่ยฮะ นะครับชำ กิ่งตอน แล้วอบรากแบบนี้นะฮะ ครับผมนะครับ นี่16 วันแล้วนะครับนี่16 วันนะครับเห็นไหมฮะดูง่ายๆนะจะมีไอน้ำไม่ลดน้ำเลยนะลดทีเดียว นะครับเนี่ยดูนะครับเขา เห็นไหมครับ16 วัน ครับ แสดงว่ารากเขาเดินแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะแกะถุงออกแล้วก็เอามาวางไว้ในที่แดดนิดนึงนะครับเพื่อการ แตกยอดนะครับเนี่ย นะครับ ยังไงก็ฝากช่อง KrU SoR Channel ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับครับสวัสดีครับ